สวัสดีค่ะ ชื่อเจสสิก้าบลิกส์หรือนางสาวนพรัตน์โทสูงเนินค่ะ อายุ 27 ปี เป็นนางแบบและผู้ช่วยพยาบาลค่ะ มาจาก Take Me Out Season 15 ค่ะ ผู้ชาย 4 คน ผู้หญิง 7 คน รู้สึกว่า จะโดนตบไหม ส่วนเรื่องคัดออกไม่ค่อยซีค่ะ ไม่ค่อยซี เพราะว่าโสดมา 3 ปี ถ้าเขาไม่เอา <laughs> ก็ไม่ซี ระหว่าง 3 ปีนี้มีคนคุยไหม ก็มีเข้ามาบ้างค่ะ อ๋อ มีถูกใจไหม มีค่ะ แต่เขาไม่ถูกใจเรา <laughs> สเปคเจสซี่ชอบเอเชียค่ะ ขาวตี๋มั้งคะ แต่ถ้าคมก็ดีนะ ถ้าระหว่างไปจีบเขาหรือเขามาจีบเรา เราไปจีบเขาซะส่วนใหญ่ 90% หนูจีบห้อยค่ะ <laughs> เผื่อมีผัวเขาบ้าง